สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ผมพามาชมบ้านพร้อมอยู่นะครับบ้านพร้อมเฟอร์นิเจอร์ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 สระว่ายน้ำนะครับ บนเนื้อที่โฉนด 148 ตารางวานะครับ บ้านนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลกร่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ห่างจากชายทะเลชายหาดแหลมแม่พิมพ์ประมาณ 5 นาทีเท่านั้นนะครับ ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิประมาณ 177 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากสนามบินอู่ตะเภาประมาณ 100 กิโลนะครับ บ้านนี้ก็ทำไว้สมบูรณ์เลยนะครับเฟอร์นิเจอร์พร้อมสระว่ายน้ำพร้อม พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย ราคาเจ้าของตั้งขายไว้ที่ 6,500,000 บาทนะครับ พร้อมเฟอร์นิเจอร์นะครับ ค่าโอนคนละครึ่งนะครับ มีทุกอย่างเครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่างเลยนะครับ บ้านสวยพร้อมอยู่เลยนะครับ เพิ่งสร้างเสร็จนะครับ หาบ้านที่ไม่ไกลจากชายหาดชายทะเลนะครับ ก็หลังนี้นะครับ พร้อมเข้าอยู่เลย บ้านมีบริเวณบนเนื้อที่ 148 ตารางวานะครับ มีอยู่ 3 ห้องนอนนะครับ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ เครื่องปรับอากาศพร้อมนะครับ สนใจก็นัดดูบ้านได้ทุกวันนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลกร่ำนะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองห่างจากชายทะเลประมาณ 5 นาทีเท่านั้นนะครับ อันนี้บริเวณข้างบ้านนะครับ สนามหญ้าบริเวณหลังบ้านแล้วก็ข้างบ้านนะครับหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยนะครับ หลังนี้ติดถนน2ด้านนะครับ ติดถนนปูนสาธารณะนะครับ2ด้าน สนใจก็ติดต่อหนูเกตได้เลยนะครับ ยินดีพาเข้าชมบ้านทุกวันนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดบ้านที่ดินสวยๆนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีบ้านและที่ดินให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ